สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องจงอยู่ให้สบายจากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 1 และข้อ 3 ถึงข้อที่ 7
เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 1 และข้อ 3 ถึงข้อ 7 ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำในจดหมาย ซึ่งเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะฝากไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงพวกผู้ใหญ่ของพวกที่เป็นเชลย และถึงบรรดาปุโรหิต บรรดาผู้เผยพระวจนะ และประชาชนทั้งสิ้น ผู้ซึ่งเนบูคัดเนสซาร์ได้ให้กวาดไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงบาบิโลน จดหมายนั้นได้ส่งไปด้วยมือของเอลาสา บุตรของชาฟาน และเกมาริยา บุตรชินคียา ผู้ซึ่งเซเดคียา กษัตริย์แห่งยูดาห์ส่งไปที่บาบิโลน ยังเนบูคัดเนสซาร์ กษัตริย์แห่งบาบิโลน จดหมายนั้นว่า พระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าแห่งอิสราเอล ตรัสดังนี้แก่บรรดาผู้เป็นเชลย ผู้ซึ่งเราได้เนรเทศเขาไปจากกรุงเยรูซาเล็ม ถึงบาบิโลนนั้นว่า จงสร้างเรือนและเข้าอยู่ในเรือนนั้น จงปลูกสวนและรับประทานผลไม้ที่ได้นั้น จงมีภรรยาและมีบุตรชายบุตรหญิง จงหาภรรยาให้บุตรชายของเจ้าทั้งหลาย และยกบุตรหญิงของเจ้าให้แต่งงานเสีย เพื่อนางจะได้มีบุตรชายและบุตรหญิงทวีมากขึ้นที่นั่น และไม่น้อยลง แต่จงส่งเสริมสวัสดิภาพของเมือง ซึ่งเราได้กวาดเจ้าให้ไปเป็นเชลยอยู่นั้น และจงอธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อเมืองนั้น เพราะว่าเจ้าทั้งหลายจะพบสวัสดิภาพของเจ้าในสวัสดิภาพของเมืองนั้น
ข้อคิดจากพระธรรมเยเรมีย์วันนี้เป็นเรื่องราวที่พระเจ้า ได้มีถ้อยคำไปถึงบรรดาชนชาติอิสราเอลที่ตกอยู่ใน บาบิโลนที่เป็นเชลยอยู่ณเวลานั้น ก็มีถ้อยคำพระเจ้ามาถึงเยเรมีย์และให้มีการเขียน บันทึกไปถึงบรรดา ชาวยิวที่เป็นเชลยที่บาบิโลน โดยบอกว่าเขาควรจะมีชีวิตอยู่ที่บาบิโลนแบบไหน นะครับอันนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ในชีวิตในต่างแดนในฐานะที่ถูกจับไปเป็นเชลยนั้นควรจะดำรงชีวิตอย่างไร เป็นคำแนะนำซึ่งมาจากพระเจ้าที่บอกกล่าวมายังคนอิสราเอลที่ตกไปเป็นเชลย นะครับสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกพวกเขาว่า อย่าอยู่ที่บาบิโลนเหมือนอย่าง เชลย ในความหมายเนี่ยคือว่าอย่าอยู่เหมือนเชลย นะครับให้อยู่แบบมีความสุข ให้อยู่แบบสุขสบาย คำพูดของพระเจ้าก็อาจจะดูเหมือนว่ามันง่ายนะคนเราเนี่ยออกจากบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองไป และอยู่ที่อื่นจะให้อยู่อย่างมีความสุขและอยู่อย่างสบายได้อย่างไร นะครับและถ้าคิดมากไปอีกหน่อยก็คือว่า อนาคตจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่รู้ นะครับเมื่ออยู่ใน กำมือของคนอื่นเขา อยู่ในเงื้อมือของคนเขาอยู่ในการ ดูแลปกครองของคนอื่น ยิ่งไม่ใช่ในฐานะของประชาชน นะเป็นเชลย นะครับแต่พระเจ้าก็หนุนใจว่าจงอยู่ให้สบาย และพระองค์แนะนำอย่างไรว่าคำว่าอยู่ให้สบายนั้นนะฮะอย่างที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นตะกี้ว่าอย่าอยู่แบบเชลย แต่อยู่เหมือนกับเป็นประชากรคนหนึ่ง นะฮะในที่นั้นนะครับโดยที่พระเจ้าใช้คำพูดนี้ว่าพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัส ดังนี้แก่บรรดาผู้เป็นเชลย ผู้ซึ่งเราได้เนรเทศเขาไปจากกรุงเยรูซาเล็ม ถึงบาบิโลนนั้นว่า จงสร้างเรือน และเข้าอยู่ในเรือนนั้น จงปลูกสวน และรับประทานผลไม้ที่ได้นั้น จงมีภรรยาและบุตรชายบุตรหญิง จงหาภรรยาให้บุตรชายของเจ้าทั้งหลายและยกบุตรหญิงของเจ้าให้แต่งงานเสีย เพื่อนางจะได้มีบุตรชายและบุตรหญิงทวีมากขึ้นที่นั่น และไม่น้อยลง แต่ จงส่งเสริมสวัสดิภาพของเมืองซึ่งเราได้กวาดเจ้าให้เป็นเชลยอยู่นั้นและจงอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเมืองนั้นเพราะว่าเจ้าทั้งหลายจะพบสวัสดิภาพของเจ้าในสวัสดิภาพของเมืองนั้น นี่คือคำแนะนำของพระเจ้าว่าควรจะอยู่อย่างไร สิ่งแรกเลยที่แนะนำคือว่า อย่าวิตก อย่าวิตกกังวลถึงอนาคตณเวลานี้ควรจะทำชีวิตให้อยู่อย่างสบาย โดยการสร้างครอบครัวของเจ้าขึ้น สร้างครอบครัวไว้เพื่อรอวัน เหมือนอยู่บ้านตัวเอง ถ้าจะพูดง่ายๆก็เหมือนกับสมัยของที่ยาโคบอพยพครอบครัว70คนไปอยู่ในประเทศอียิปต์ และก็สร้างครอบครัวเขาขึ้นเวลานั้นถึงแม้ว่าไม่ตกเป็นเชลยแต่ก็ออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองไปอยู่ในต่างถิ่น ซึ่งในพื้นฐานแล้วคนยิวก็ไม่พึงปรารถนา แต่พระเจ้าต้องการให้เขาไปอยู่ที่นั่นเพื่อเป็นการ ทำให้เขามีพลเมืองมากขึ้น นะฮะอยู่เหมือนอยู่บ้านตัวเองเช่นเดียวกันนี้ก็เป็นเหมือนคำรบสอง เมื่อพระเจ้าเอาชนชาติอิสราเอลที่เป็นเหมือนมะเดื่อดีออกมาจากมะเดื่อเลวนะฮะมาอยู่ที่บาบิโลนพระองค์ก็บอกว่าสร้างบ้านสร้างเรือนมีครอบมีครัวนะครับ และก็ทำให้มีลูกดกทวีขึ้นถ้าจะพูดคำพูดนี้ก็หมายความว่าเพื่อเป็นการสร้างพลเมืองใหม่ขึ้นมาอันนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเขา และนอกจากจะอยู่อย่างสบายๆแล้วนะเหมือนบ้านตัวเองเหมือนพื้นที่ตัวเองปลูกกินทำอย่างตัวเองยังต้องดูแลเมืองนั้นอีก นะอธิษฐานเพื่อเมืองนั้น ทำประโยชน์ให้กับเมืองนั้น นะนี่คือสิ่งพระเจ้าแนะนำชนชาติอิสราเอลให้ทำ เพราะว่ามันจะทำให้เขาอยู่สุขสบาย การที่เขามีโอกาสได้มีส่วนในการพัฒนาเมืองให้ดีก็มีผลต่อการอยู่สุขสบายของเขา แต่ถ้าเราคิดแบบเฉลยไม่สนใจไม่รู้อนาคตจะเป็นแบบไหนอย่างไร นะฮะมีความสิ้นหวังอะไรต่างๆนี้ไม่ อยู่ไปวันๆหนึ่งก็จะไม่มีความหมายใดๆเลย แต่เนื่องจากพระเจ้าเอาเข้ามาอย่างมีวัตถุประสงค์เป็นมะเดื่อที่ดีพระองค์ต้องการเขาที่จะมี ลูกหลานสายพันธุ์ใหม่ เพื่อพระเจ้าจะสร้างต่อไปเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้า เพิ่มพูนจำนวนขึ้นมา เพื่อเมื่อถึงเวลาในการจะกลับไปสู่ประเทศชาติบ้านเมืองตัวนั้นจะได้เป็นชนชาติใหญ่ อย่างที่เคยเป็น เหมือนกับยาโคบมา70คนแต่ก็สุดท้ายแล้วก็เข้าไปอยู่ใน อียิปต์และทำให้มีพลเมืองมากขึ้นเมื่อออกจากอียิปต์มีพลเมืองเป็นล้านสมกับการเป็นชนชาติใหญ่อันนั้นคือสิ่งที่อยากจะหนุนใจมองเห็นว่าไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรแบบไหนก็ตามแต่ให้เราทำเหมือนอย่างพระเจ้าสอนเราในพื้นที่ต่างๆอยู่ให้สบาย นะฮะทำให้ตัวเองสบายและสำคัญทำให้ที่ที่เราอยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองเพื่อตัวเราเองจะสบายร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ขอเจ้าอวยพรข้าพเจ้าในการจะเรียนรู้จักการอยู่อย่างสบาย และทำให้พื้นที่เราอยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองเพื่อเราจะสุขสบายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านจะทำสิ่งดีอะไรเพื่อตัวท่านเองบ้าง
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะวันข้างหน้าพระเจ้าทรงเตรียมสิ่งที่ดีไว้ให้แล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ